ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 29 มกราคมนะครับพศ 2568 นะครับมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับท่านไหนไม่สะดวกนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับวันนี้นะครับมีสินค้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับหลายตัวนะครับผม ท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับผมแยกชิ้นสามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยราคากันได้นะครับผมส่วนยกชุดนะครับก็เช่นกันนะครับผมทักไลน์ส่งรายละเอียดเข้ามานะครับผมยินดีวิ่งรับเองถึงที่นะครับสำหรับท่านที่ต้องการขายเครื่องเสียงยกชุดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมาชมสินค้ากันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกับดอกตัวนี้ก่อนพี่น้องนะครับดอก 12 นิ้วนะครับผม BM 300นะครับ กับ 12 BM 300B นะครับ มีเข้ามาทั้งหมด 4 ดอกนะครับเป็นดอกขาดด้วยพี่น้องเด้อดอกขาด 3 ดอกนะครับใช้ได้ 1 ดอกนะครับ อันนี้ขออนุญาตขายเหมาทั้ง 4 ดอกเลยนะครับ สภาพดอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันนะครับ นี่คือสภาพดอกนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับโครงนะครับโครงไม่แตกไม่หักนะครับก็จะมีนะครับ มีรอยตัดตรงนี้หน่อยนึงนะครับน่าจะเข้าตู้ไม่ได้นะครับนะฮะ2ดอกนะครับส่วนดอกนี้นะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ แต่เป็นดอกขาดนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับไม้เอี่ยมนะครับไม้เอี่ยมเลยคู่นี้นะครับแต่เป็นดอกขาดนะพี่น้องต้องไปซื้อไว้เปลี่ยนเอานะครับดังแค่1ดอกนะครับท่านใดสนใจนะครับ4ดอกนี้นะครับขายเหมานะครับไม่แยกนะครับพี่น้องไม่แยกนะครับขายเหมา4ดอกนะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ4ดอก 4,500 บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองผมมีราคาพิเศษให้นะครับแล้วก็มาที่ดอก15นิ้วนะครับ15นิ้ว PR Pro Plus นะครับ15นิ้ว PR Pro Plus นะครับตัวนี้เป็นรุ่น AL 315นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 2,500 วัตต์นะครับ 2,500 วัตต์นะครับตัวนี้ไว้4นิ้วนะครับแม่เหล็ก220มิลนะครับเป็นสเปคเดียวกับ18นิ้วนะครับเป็นสเปคเดียวกับ18นิ้วเลยนะครับ15นิ้วโครงหล่อไว้4นิ้วนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับท่านไหนที่จะซื้อมือหนึ่งนะครับลองดูตัวนี้นะครับ ไม่ต่างมือหนึ่งเลยนะครับไม้เอี่ยมนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ดอกเสียงแหลมนะครับเสียงแหลม750 BM นะครับ750 BM 2016 นะครับ นี่ครับ BM 750 2016 นะครับเป็นของ P Audio นะครับพร้อมปากไลอาเล่นะครับ ครับดอกแหลมนะครับผมขออนุญาตขายพร้อมปากอย่างเดียวนะครับไม่แยกได้พี่น้องนะครับท่านไหน รับได้ค่อยว่ากันนะครับผมขออนุญาตไม่แยกนะครับเพราะว่า ถ้าแยกนะครับมันเหลือปากมันขายยากนะครับเพราะว่าค่าส่งตอนนี้แพงมากนะครับพี่น้องถ้าส่งพร้อมปากก็ยังพอ มีกำไรนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าแยกออกนะครับ ปาก ค่าส่งแพงนะครับพี่น้องก็จะรับไม่ได้นะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับขออนุญาตไม่แยกปากนะครับ ตามนี้เลยนะครับ750นะครับผม BM นะครับ 2016 นะครับตัวนี้ ดอกละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับอันนี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ 2,000 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมเป็นรุ่นใหม่สวยๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับพร้อมปากลายอาเล่นะครับ นี่ครับเป็นปากลายอาเล่สวยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขยับให้พี่น้องดูนะครับนี่ครับปากเป็นปากลายอาเล่นะครับ นี่ครับผมสภาพสวยสภาพดีนะครับสภาพดีเลยนะครับแล้วก็ มาดูที่ 750 อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น RH 750 นะครับเป็นของค่าย JSM นะครับ JSM อันนี้ก็ เป็นไว้ตัวเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับไว้ตัวเดียวกันเลยนะครับเป็นไว้ตัวเดียวกันนะครับสเปคเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ P Audio นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ JSM นะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ ตูดพร้อมปากนะครับตูดพร้อมปากนะครับปากตัวนี้9x9 นะครับพี่น้อง 9x9 นะครับ นี่ครับสีสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับหลายๆมุมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม แหลม750นะครับพร้อมปากนะครับผมตัวละ850บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับขายเป็นคู่นะครับตัวละ850บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ แหลมนะครับผมแหลม Modify นะครับตัวนี้เป็นแหลม Neo นะครับแม่เหล็ก Neo นะครับตัวนี้ก็พร้อมปากเหมือนกันพี่น้องนะครับตัวนี้น่าจะเป็นปาก8x8 นะครับ 8x8 นะครับจะเล็กกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ปากก็จะเล็กกว่าประมาณ1นิ้วนะครับน่าจะ 8x8 นะครับตัวนี้ นะครับเป็น Modify รุ่นนะครับผม Diver UCCND นะครับเป็น แหลมนะครับแม่เหล็กนีโอไดเมียมนะครับ นี่ครับผมเสียงชัดเจนจัดจ้านนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ก็ ดอกละนะครับดอกละ850บาทเหมือนกันพี่น้องนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ850บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับมีแค่2ดอกนะครับขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับแล้วก็แหลมจรวดนะครับรุ่น PA B77 นะครับผมตัวนี้เป็นของ TNT นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่500วัตต์นะครับ500วัตต์ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ดอกละ350บาทนะครับพร้อมส่งนะครับมี2ดอกนะครับขนาดเดียวกับ P ตอง8ด้วยพี่น้องตัวนี้นะครับ ดอกละ350บาทนะครับผมราคานี้พร้อมส่งให้เลยนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับ Yamaha นะครับ CT 120S นะครับตัวนี้ ไม่ดัง2ช่องนะครับช่อง11กับ12นะครับ2ช่องนี้ไม่ดังนะครับแล้วก็เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกไม่ดังเด้อพี่น้องนะครับก็ตำหนิก็คือ11 12นะครับเอฟเฟกไม่ดังนะครับเอฟเฟกไม่ดังนะครับตัวนี้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับใช้งานได้ปกติบลูทูธ USB นะครับใช้ได้ปกตินะครับผมท่านไหนจะเอาไปใช้กับเอฟเฟกนอกนะครับตัวนี้คุ้มนะครับพี่น้องนะครับ ราคาพร้อมส่งนะครับ 1,200 บาทนะครับราคาพร้อมส่ง 1,200 บาทนะครับผม CT 12S นะครับตัวนี้12 ช่องนะครับผมตำหนิก็ตามที่แจ้งไปเด้อพี่น้องรับเอง 1,000 บาทนะครับพี่น้องนะครับรับเอง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปเช็คดูนะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับรับเอง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ มาที่ network นะครับผม network Armature นะครับ network Armature นะครับ ก็อยากให้พี่น้องดูสภาพก่อนเด้อพี่น้องนะครับผม test แล้วทุกตัวนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะหลุดหรืออะไรสักอย่างนะครับนี่ครับ แต่ก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับไม่มี ก็ test แล้วทุกตัวนะครับใช้ได้ปกตินะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ตัวละนะครับตัวละ750 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละ750 บาทพร้อมส่งนะครับ ขออนุญาตขายเป็นคู่เท่านั้นนะครับตัวละ750 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ network Armature นะครับ2ทางนะครับผมกลาง1แหลม1นะครับผมตัวละ750 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับทาดานะครับทาดาแฟนซี8นะครับตัวนี้เอฟเฟกแท้นะครับผม99โปรแกรมนะครับผม นะครับสีสวยนะครับผมช่อง ไมค์นะครับ6ช่องแล้วก็ช่องสเตอริโอนะครับอีก2ช่องนะครับผมเป็น8ช่องนะครับมีบลูทูธในตัวนะครับผมมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ ก็สภาพสีสวยเลยนะครับผมทาด้าแฟนซี8นะครับตัวนี้ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 1,800 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับแล้วก็มาที่ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอย CNC นะครับไมค์ลอย CNC นะครับเป็นรุ่น U789XL นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยพี่น้องนะครับผม คลื่นนะครับผมคลื่นไม่หลุดนะครับสัญญาณไม่ขาดนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เลยเสียงดีนะครับพี่น้องนะครับ นะครับสีสวยนะครับ CNC นะครับ 789XL นะครับผมคลื่นก็จะเป็น796นะครับผมกับ803นะครับผมต้องตัวนี้ก็เป็นคลื่นใหม่อยู่นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับใช้ได้ไม่หลุดนะครับตัวนี้ผมลอง test ดูแล้วนะครับผมประมาณ200ถึง300 เมตรนะครับผมยังประมาณ ขออภัยนะครับไม่ใช่200 300 เมตรนะครับผมประมาณ30ถึง50 เมตรนะครับผมไม่หลุดนะครับ100 เมตรก็ยังไม่หลุดนะครับตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้ก็ปกติเลยนะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับนี่คือลูกใหม่นะครับ นี่ครับสีสวยนะครับใช้ได้ปกติไม่หลุดนะครับเพราะว่าปกติส่วนมากนะครับไมค์ได้มาส่วนมากจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมีตัวนี้นะครับที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีตำหนินะครับใช้ได้ปกตินะครับก็ลองเดินไกลลองมุมอับแล้วนะครับตัวนี้ก็ ยังใช้ได้ยังรับได้ดีอยู่นะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ 1,600 บาทพอพี่น้องนะครับ 1,600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผม CNC U789XL นะครับ 1,600 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ feedback นะครับ feedback กันไมค์หอนนะครับของ ซาบินี่นะครับผม นี่ครับ Adaptive นะครับ Audio นะครับผมนี่ครับตัวนี้ Made in USA พี่น้องนะครับ Made in USA นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับของตัวกันไมค์หอนแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้ของใหม่ก็อยู่ที่ 5-6,000 บาทนะครับ 5-6,000 บาทนะครับตัวนี้สภาพสีสวยนะครับนี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ปกติเลยพี่น้องนะครับผมงานดีนะครับงานสวยนะครับ ให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับตัวนี้เป็นงาน USA เลยพี่น้องนะครับผม Made in USA นะครับท่านไหนหา feedback นะครับกันไมค์หอนนะครับตัวนี้จบแน่นอนพี่น้องนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับตัวกันไมค์หอนนะครับผมบางท่านนะครับอาจจะไปซื้อตาม Lazada นะครับผมพวกนั้นก็มันก็จะได้แค่ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ ตัวนี้ราคานะครับพี่น้อง 3,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 3,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผม ซาบินี่นะครับซาบินี่ Addictive Audio นะครับผม Made in USA นะครับพี่น้องนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ 3,500 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ SR 328S นะครับตัวนี้ก็ เป็นเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับผมชาร์จแบตได้นะครับมีวัดโวลต์นะครับ ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะพี่น้องนะครับ 1,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับ และก็ขอ 3 ทางนะครับ New Back นะครับเป็นรุ่น 234 XL นะครับขอ 3 ทาง New Back 234 XL นะครับผมตัวนี้ก็สภาพสวยๆเลยพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็ 900 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ Equalizer BSS นะครับ Equalizer BSS นะครับเป็นรุ่น FCS นะครับ966นะครับนี่ครับสีสวยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับท่านใดหาอยู่นะครับผม BSS นะครับ S FCS นะครับ966นะครับผมราคานะครับ1,800นะครับ1,800 บาทพอพี่น้องนะครับแบ่งปันนะครับ1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ BSS หน้าเขียวนะครับสีสวยนะครับรุ่นยอดนิยมนะครับท่านใดสนใจเด้อแล้วก็ ปากฮอนนะครับผมปากฮอนนาโนวานะครับ21 นิ้วนะครับ SB 211นะครับพร้อมตูดนะครับ ตูดเป็น N120H นะครับตัวนี้ก็กำลังวัตต์อยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ150 วัตต์ 16 โอห์มนะครับตัวนี้ขอท่านที่เข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องนะครับผมค่าส่งน่าจะแพงนะครับเอาแค่ดอกละ 1,000 บาทพอนะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผม นะครับสวยๆนะครับแล้วก็ตู้ผีเสื้อนะครับตู้ผีเสื้อ 18 นิ้วนะครับไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับเป็นไซส์มินินะครับตัวนี้เป็นไซส์มินินะครับ สีสวยเลยนะครับพี่น้องนะครับท่านใดหาอยู่นะครับคู่ละ 2,500 บาทนะครับใส่ดอก 18 นิ้วนะครับผีเสื้อ ไซส์เล็กนะครับผม2ใบนะครับมี 2 ใบนะครับคู่ละ 2,500 บาทนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมตู้ไทยออดิโอนะครับเป็นตู้สึนามินะครับก็ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับสีสวยนะครับหูจับก็เป็นหูจับเหล็กคู่นะครับตัวนี้ก็ คู่ละ 2,500 นะครับขอท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้นะครับตอนนี้ส่งน่าจะไม่ไหวพี่น้องเพราะว่าขนส่งปรับราคาขึ้นนะครับผมสินค้าชิ้นใหญ่ยากเลยนะครับผมถ้าเป็นข้ามภาคนะครับภาคอีสานก็พอส่งได้นะครับแต่ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับผมอันนี้ขอท่านที่เข้ามารับเองเท่านั้นนะครับสำหรับตู้ตามที่แจ้งไปนะครับไม่ส่งเด้อพี่น้องแล้วก็ตู้นะครับตู้ร้านอาหารนะครับมาร์คเวลนะครับตัวนี้เป็น18นิ้วแฝดนะครับ18นิ้วแฝดนะครับมีล้อให้ทั้งหมด4ล้อเลยนะครับพี่น้องเคลื่อนย้ายง่ายนะครับตัวนี้สวยๆนะครับเสียงดีเบสนุ่มลึกนะครับใบละ 2,500 นะครับเป็นตู้เปล่านะครับไม้อัดแท้20 มิลหุ้มพรมสวยๆเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาดูตัว Power Amp ก่อนนะครับผม Power Amp ประดิษฐ์นะครับผมประดิษฐ์ FET 1000A นะครับ FET 1000A นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้18นิ้วโครงหล่อนะครับโครงหล่อไว้4นิ้วนะครับ ได้4ดอกนะครับผมแรงๆเลยครับตัวนี้แรงมากนะพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องดูไส้ในนะครับ เนี่ยให้พี่น้องดูไส้ในกันนะครับสีสวยเลยนะครับตัวนี้ เอา 6,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 6,500 บาทพร้อมส่งนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ 6,500 บาทพร้อมส่งนะครับตัวนี้หนักมากพี่น้องนะครับผมน่าจะ ไม่ต่ำกว่า40กิโลนะครับน่าจะ40โลขึ้นนะครับค่าส่งก็น่าจะอยู่ใกล้ๆ500 บาทนะครับพี่น้อง6,500 พร้อมส่งนะครับผมท่านไหนรับเด้อแล้วก็มาที่ power amp ประกอบนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไบโพล่านะครับไบโพล่าหนึ่งข้างนะครับข้างหนึ่งก็จะเป็นMOSFET N channel นะครับ อีกหนึ่งข้างนะครับตัวนี้ฝั่งที่เป็น MOSFET นะครับสัญญาณก็จะแรงกว่านะครับ วัตต์ก็จะสูงกว่าหน่อยนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นไบโพล่าวัตต์ก็จะน้อยลงมาหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ก็สามารถขับ18นิ้วได้ ข้างละ2ดอกนะครับพี่น้องก็คือ พี่น้องก็พยายามปรับ volume ให้มัน balance เอาเลยกันนะครับหรือว่าจะเอาไปเล่นชุด2x2ตัวนี้ได้เลยนะครับกลาง2แหลม2นะครับกลาง2แหลม2เบส2นะครับตัวนี้เล่นได้เลยนะครับตัวเดียวแท่นเดียวจบนะครับแรงแน่นอนนะครับตัวนี้ 5,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 5,500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ18นิ้วโครงหล่อได้คารา2นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp Bose นะครับ Bose เป็นรุ่นนะครับผม LD2 นะครับ Bose LD2 นะครับนี่ครับสีสวยนะครับตัวนี้12นิ้ว15นิ้วข้างละ2ดอกนะครับ ได้สบายๆครับเบสได้ครับกลางได้นะครับตัวนี้ รองรับโหลดได้ถึง2โอห์มนะพี่น้องลองเข้าไปดู ของแบรนด์นี้ได้นะครับผม search ดูได้นะครับ Bose นะครับผม LD Series นะครับ สภาพสีสวยเลยพี่น้องนะครับผมแท่นละนะครับแท่นละ 4,500 บาทนะครับแท่นละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมเอกอนันต์นะครับเอกอนันต์ T 2004นะครับตัวนี้18นิ้วได้ค่าละ3นะครับโครงปั๊มนะครับโครงรอค่าละ2 mm นะครับ หนักๆแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับสีสวยเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Power Amp ค่ายนี้นะครับ สภาพไม่เยี่ยมเลยพี่น้องนะครับไม่เยี่ยมเลยนะครับแท่นนี้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับผม 11,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ 11,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ power amp ไม่ใช่ power amp นะครับมาที่ตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงไทยออดิโอนะครับไทยออดิโอนะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับตัวนี้ ใส่ดอกคานี้นะครับใส่ดอกคานี้800 วัตต์นะครับเป็นดอกตัวใหม่นะครับคานี้ มรกตนะครับมรกตตัวใหม่เลยนะครับผมตูดเขียวนะครับตัวนี้เป็นดอกโครงปั๊มนะครับ800 วัตต์นะครับ เพื่อทำให้นะครับผมตู้นะครับผมราคาถูกลงนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมราคานะครับราคารับเองนะครับตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ใบละ 2,500 บาทนะครับราคารับเองเด้อพี่น้อง 2,500 บาทรับเองนะครับผมค่าส่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ใบละ500 บาทนะครับท่านไหนรับได้เด้อ ท่านไหนคิดว่าแพงก็ผ่านได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยอมรับว่าค่าส่งค่อนข้างแพงนะครับครับใบละ 3,000 บาทพร้อมส่งนะครับรับเอง 2,500 บาทนะครับผมแล้วก็ดอกกิฟนะครับดอกกิฟ18 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นดอกขาดเหมือนกันพี่น้องนะครับท่านไหนจะเอาไปซ่อมนะครับดอกยังไม่เคยรื้อนะครับดอกไม้เอี่ยมนะครับผมตัวนี้ไว้น่าจะไหมนะครับอันนี้ก็คู่ละ 2,500 พร้อมส่งนะครับ ท่านไหนเข้ามารับเองผมเอาดอกละพันพอนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมเอาแค่ดอกละพันนะครับแต่ค่าส่งต้องหาลังต้องหาอะไรมาแพ็คส่งอีกนะพี่น้องนะครับต้นทุนการส่งค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ค่าส่งก็ปรับขึ้นราคาด้วยนะครับก็ อันนี้คือราคาส่งขอราคานี้เลยนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองได้นะครับผมตัดราคาขาดทุนไปเลยนะครับเอาดอกละพันพอนะครับแล้วก็มาที่ตู้ BV นะครับตู้ BV 15 นิ้วไม้อัดแท้20 มิลนะครับดอกเป็นดอกกิฟโครงหล่อนะครับตัวนี้ราคารับเองนะครับราคารับเองใบละ 3,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับอยู่ที่ใบละ 4,000 บาทนะครับท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนะครับโรงงานสวยๆนะครับพี่น้อง แล้วก็มาดูที่ตู้ 15 นิ้วนะครับตู้ 15 นิ้ว1x1 นะครับผมแหลมตอง8ดอก IMF นะครับดอกเดิมๆนะครับทั้ง2ดอกเลยนะครับตู้ตามนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ ท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ใบละนะครับ ใบละ 1,500 บาทนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับใบละ 1,500 บาทพร้อมส่งนะครับสวยๆนะครับ ท่านไหนเข้ามารับเองนะครับคู่นี้ 2,500 นะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับคู่นี้ 2,500 นะครับแล้วก็มาที่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นตู้ 15 นิ้วนะครับตู้ 15 นิ้วเป็นตู้มิสโลนะครับนี่ครับ15 นิ้วมิสโลนะครับดอกเดิมๆเหมือนกันพี่น้องนะครับตัวนี้ผมยังไม่มีเวลาแกะดอกเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ก็ ท่านไหนนะครับผมสนใจนะครับผมคู่นี้ก็เอา 2,500 พร้อมส่งพอพี่น้องนะครับ 2,500 พร้อมส่งนะครับรับเองเอาแค่ใบละพันนะครับผมท่านไหนรับได้เด้อแล้วก็มาดูที่ตู้ 18 นิ้วนะครับตู้ 18 นิ้ว ของแบรนด์ Kentech นะครับมีเข้ามาทั้งหมด4ใบนะครับตู้ 18 นิ้ว Kentech นะครับขอบเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับสีสวยเลยนะครับนี่ครับ นะครับท่านใดหาอยู่เด้อนี่ครับ ตู้ 18 นิ้วนะครับเป็นตู้เทอร์โบนะครับ ด้านในนะครับให้พี่น้องดูด้านในนะครับ เป็น T-nut นะครับเป็นน็อต T-nut ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับกุพรมมาที่สวยนะครับเบสนุ่มลึกลอยไกลนะครับเล่นสดได้นะครับตัวนี้ก็ ราคานะครับผมราคารับเองนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับขอท่านที่สะดวกรับเองเท่านั้นนะครับแล้วก็ มาที่ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ1x1 นะครับ12 กลาง เสียงกลาง 12 นิ้ว 1x1 นะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับนี่ครับ นะครับสวยๆเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ ทั้งชุดนะครับทั้งชุด4ใบนะครับ4ใบ ราคาพร้อมจะส่งอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ราคาพร้อมจะส่งนะครับอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ครับผมสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับถ้าเป็นกรุงเทพหรือข้ามภาคนะครับตัวนี้อยู่ที่ 6,800 บาทนะครับค่าพร้อมจะส่งเลยนะครับแล้วก็มาที่ rack นะครับ rack ขนาด 10U นะครับ 10U ลึก 19 นิ้วนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็ 2,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 2,200 บาทพร้อมส่งนะครับเป็นของ Compact นะครับ 10U ลึก 19 นิ้วนะครับและก็ rack 3U นะครับ 3U ลึก 27 นิ้วนะครับตัวนี้ใส่วาเทค 5,000 วัตต์ได้นะครับ ลึกๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับสภาพก็ตามนี้เลยนะครับตัวนี้ 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 2,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ สภาพสวยๆนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจก็เน้นโทรนะครับหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นนะครับเบอร์โทร 0894064695 นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ